สวัสดีค่ะ วันนี้แครอทก็จะพามาดูการติดตั้งเครื่อง Canon GX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ครั้งแรกนะคะ และวันนี้แครอทก็อยู่กับพี่อาทิตย์ช่างผู้เชี่ยวชาญด้านปรินเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะพี่อาทิตย์
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของพระเอกของเราวันนี้นะคะ พี่อาทิตย์คะในการติดตั้งเครื่องครั้งแรกเนี่ยเรามีข้อควรระวังอะไรบ้างไหมคะ
ข้อควรระวังก็คือ เราต้องเปิดเครื่องก่อนที่จะเติมหมึกไม่ควรเติมหมึกก่อน
ค่ะและอุปกรณ์ภายในเครื่องนะคะ ของเราก็จะมีสีมาให้ทั้งสี่สีนี้เลยนะคะ ครบเลย นี่ก็จะมาแบบเต็มขวดแบบนี้เลยค่ะทุกคน และนี่ก็จะเป็นสายเขาเรียกว่าสายอะไรนะคะพี่ช่างตัวนี้
สาย ยู เอส บี
สายยูเอสบีนะคะ
เข้ากับคอม
ที่ต่อเข้ากับเครื่องพิมพ์แล้วก็คอมนะคะ เดี๋ยวจะมาเสียบปลั๊กให้พี่ช่างกันก่อน พี่อาทิตย์คะหลังจากเปิดเครื่องแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงต่อบ้างคะ
หลังจากเปิดเครื่องเราก็ดูหน้าจอแสดงผลนะครับ ตอนนี้มันก็ให้เรา เลือกภาษา ภาษาถิ่นของตัวเอง หรือภาษาที่ตัวเอง ถนัด ตอนนี้นะครับเครื่องมันก็บอกให้เราเติมหมึก เข้าไปได้
ตัวหมึกที่เรากำลังเติมอยู่ค่ะพี่อาทิตย์มันมีความพิเศษยังไงบ้างคะของตัวเนี้ย
ความพิเศษของหมึกตัวนี้ก็คือเป็นหมึกกันน้ำกันน้ำทุกสีครับมันจะเป็นแบบสลัก ของใครของมันเราไม่สามารถเติมสีผิดได้นะครับสีชมพูเรา เอาใส่สีฟ้าก็จะไม่ลง ก็จะลง เฉพาะสีของมันเท่านั้น
อืม ตัวหมึกขวดหนึ่งอะค่ะพี่อาทิตย์เราพิมพ์ได้ประมาณกี่แผ่นคะหมึกสีอย่างเช่นหมึกสีดำเนี่ย
สีดำนี่ประมาณ หกพัน ถึง เก้าพัน แผ่น
อื
ครับ ประมาณนี้
มได้เยอะมากๆเลยนะคะแบบหมึกมาแบบ megatank เลยค่ะทุกคนเพราะว่าตัวแท้งหมึกค่ะบรรจุน้ำหมึกได้เยอะเนาะแล้วก็สามารถปริ้นได้เยอะ หลังจากที่เราเติมหมึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็แสดงให้เราเห็นว่าเราจะทำการใส่กระดาษเข้าไปเพื่อเทสต่อไปค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทำการติดตั้งเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการทดลองปริ้นกันค่ะ
อันนี้เราเทสว่าหัวพิมพ์ หมึกออกครบไหมนะครับ การบำรุงรักษาตรวจสอบหัวฉีด สีออกครบแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบ
ค่ะแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการติดตั้งเครื่องครั้งแรกของ Canon GX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะคะ และวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ผู้เชี่ยวชาญช่างพี่อาทิตย์ของกรุงทองมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่อาทิตย์
ครับ
หลังจากที่เราติดตั้งเครื่องเสร็จแล้วแครอทจะมาทำการทดลองปริ้นให้ดูนะคะ เราสามารถสั่งปริ้นจากมือถือแท็บเล็ตหรืออุปกรณ์ไร้สายได้เลยนะคะ แผ่นที่เราปริ้นออกมานะคะ ความละเอียดในการพิมพ์สูงถึง หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพันสี่ร้อย dpi นะคะ ความเร็วในการพิมพ์ตัวขาวดำจะอยู่ที่ สิบแปด แผ่นต่อนาที ส่วนสีจะอยู่ที่ สิบสาม แผ่นต่อนาทีค่ะ และตัวหมึกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมึกกันน้ำด้วยค่ะ เราเมื่อโดนน้ำแล้วตัวหนังสือก็จะไม่เลือนไปเนาะ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูกันนะคะ
โหขนาดนี้
นี่กันน้ำขนาดนี้นะคะ เนี่ยเราก็ได้ไปเทน้ำออกมาจากห้องน้ำเนาะ เพราะว่ามันมันไม่สามารถล้วงออกมาได้เนาะ
ไป
นี่
ถาดนี้มันเป็นกระดาษเนาะ
เลิศเวอร์
แต่ว่าเรื่องเรื่องหมึกนี่แบบว่ายังคงทนนะ
ใช่อะ ใช่ เนี่ยดูดิไม่ติดมือเลยอะทุกคน เนี่ย
ใครที่มีเอกสารที่แบบว่าสำคัญสำคัญนะนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์
อืม ดูสิ เนี่ย ดูดูดูเนี่ยกระดาษขาดหมดละ เนี่ย แต่หมึกก็ยังอยู่เลยนะทุกคน เนี่ย เนี่ยตัวหนังสือเราก็ยังคงชัดเหมือนเดิม วิธีการสแกนนะคะ เราก็จะทำการยก ตัวนี้ขึ้น เนี่ยก็จะมีบอกระยะนะคะว่า เอ สี่ คือระยะถึงตรงไหน บี ห้า อย่างเงี้ยค่ะ นี่เนาะ เราก็จะคว่ำลงนี้ ตึ๊บ ความละเอียดในการสแกนก็จะสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพันสี่ร้อย dpi เลยค่ะ
ขั้นตอนการสแกนนี่ยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะ ก็แค่กดลงไปตรงนี้ ชึบ นี่เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะสแกนแล้วไปเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะคะ เก็บไว้ที่ พี ซี อีเมล หรือบันทึกไปที่คลาวด์ก็ได้นะคะ
ทำไมมันเขียนว่าเมฆ
อ้าว เมฆภาษาไทยอะค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ cloud เนาะ ตัว cloud คือการเก็บไฟล์บน cloud นี่คือการเก็บไฟล์อย่างเช่น Google Drive OneDrive อย่างเงี้ยค่ะ และวันนี้แครอทก็ได้พามาดูการติดตั้งเครื่องครั้งแรกนะคะ ก็จะเป็นการวิธีการติดตั้งเครื่องเบื้องต้นนะคะ ตัวเครื่องรับประกัน สาม ปี สามารถส่งซ่อมได้ที่กรุงทองก็ได้นะคะ หรือจะเป็นศูนย์บริการ Canon ทั่วประเทศได้เลยค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และวันนี้แครอทก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย